เรื่องนี้กันบ้างนะคะเป็นประเด็นที่ต้องใช้คำว่าไขปริศนากัน
ครับ
แล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นได้จริงไหมมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ
เอออันนี้งง
สามสิบแปดปี
ครับ
ก็บอกว่าไปฝากครรภ์เนี่ยทุกเดือนไปตรวจที่โรงพยาบาลเป็นประจำนะคะ จนพอถึงอายุครรภ์ได้ เก้า เดือนเตรียมจะไปคลอดเนี่ยกลายเป็นว่าทารกในครรภ์เก้าเดือนหายไป
หายไปได้ยังไง
นี่ตกใจหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ตกใจสองคือทารกคนแรกหายไป ไปเจอทารกอีกคนอยู่ในท้องแทน ซึ่งมีอายุครรภ์เพียง สาม เดือน ก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าคุณแม่คนนี้ก็เลยออกมาขอความช่วยเหลือตรวจสอบหน่อยโรงพยาบาลมีความผิดพลาดตรงไหนยังไง
ครับ
นี่คือคุณแม่รุ่งอรุณอายุ สามสิบแปด ปี เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะ เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าตัวเองรู้ตัวว่าเริ่มตั้งครรภ์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วคือปี หกเจ็ด ไปตรวจที่คลินิกในจังหวัดปทุมธานีต่อมาพฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ ซึ่งก็คือตั้งท้องได้ประมาณสัก สาม เดือน ก็ย้ายมาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีตามสิทธิ์บัตรทองนะคะ ซึ่งระหว่างการฝากครรภ์ทุกอย่างเป็นปกติหมด คุณหมอนัดไปอัลตราซาวด์ทุกเดือนนะคะ สิบหก กันยายน หกเจ็ด อ่ะ ก็ตั้งครรภ์ได้ เจ็ด เดือนละ คุณหมอแจ้งว่าพบถุงน้ำคร่ำอีกหนึ่งใบอยู่ในท้อง
เออ
เป็นไปได้ว่าอาจเกิดการตั้งครรภ์ซ้อน คุณหมอจึงแจ้งว่าอาจจะต้องผ่าคลอดลูกคนแรกก่อนกำหนด ให้เตรียมตัวไว้นะ และคอยสังเกตอาการ ถ้าเจ็บท้องให้รีบมาโรงพยาบาลทันทีนะคะ แต่เวลาผ่านไปเนี่ยคุณรุ่งอรุณบอกว่าตัวเองก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย คุณหมอก็แจ้งนัดกำหนดคลอดเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด
ครับ
พอถึงกำหนดคลอดปากมดลูกไม่เปิด คุณหมอเลยนัดเอาอีกครั้งหนึ่งเป็นธันวาคม
อืม
สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ให้มาใหม่นะคะ
ครับ
ณวันที่ สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้ว คุณหมออัลตราซาวด์ดูยังพบว่าเด็กเนี่ยตัวใหญ่น้ำหนักถึง สามพันสามร้อย กรัม คุณหมอก็แจ้งว่าอาจจะต้องผ่าคลอด เพราะว่าเด็กตัวใหญ่อ่ะแล้วก็คุณหมอก็นัดผ่าคลอดเป็น
ครับ
ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด พอถึงวันนัดนะคะ หมอแจ้งว่าป่วยมีอาการไอตลอดเวลาไม่สามารถผ่าตัดให้ได้ก็กลัวว่าเดี๋ยวผ่าไปแผลจะปรินะคะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ารอมาถึงมกราคม หกแปดคุณหมอนัดให้มาพบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะคลอดลูก แต่พอมาถึงเนี่ยบอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิด ให้กลับไปรอที่บ้านอีกหูกลายเป็นตั้งท้องมากี่เดือนแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คลอดสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมตั้งตั้งใจฟังนะ
มันก็แปลกๆแล้วนะ
แปลกๆนะ
ค่ะ
มันมาแปลกกว่านั้นก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด พบว่าลูกไม่ดิ้น เธอก็เลยรีบไปโรงพยาบาล โดยไม่ได้นัดหมายไว้ก่อน เพื่อจะตรวจครรภ์ ปรากฏว่าไปถึงโรงพยาบาลไปห้องฉุกเฉิน ทางห้องฉุกเฉินแจ้งว่าไม่พบข้อมูลการฝากครรภ์ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งแล้วนะแจ้งไปว่าเธอก็บอกว่าเอ้าไม่พบได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
เธอเนี่ยมาฝากครรภ์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดแล้วก็เดินทางมาตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลเป็นประจำทุกเดือนเลยนี่ซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมบัตรคิวเธอก็บอกว่านี่ฉันถ่ายบัตรคิวเอาไว้
ค่ะ
หลักฐานเลยว่าฉันมาตลอดทางโรงพยาบาลอะยอมตรวจครรภ์แต่ก็ต้องเช็คซ้ำสองเพราะอะไรพยาบาลแจ้งว่าไม่พบการตั้งครรภ์ของลูกชายคนโตที่มีอายุครรภ์สี่สิบสองสัปดาห์หรือว่าเก้าเดือนกว่าๆพบเพียงการตั้งครรภ์เด็กที่มีอายุครรภ์เพียงสามเดือนอ้าวเธอก็งงสิแล้ว คนก่อนหน้านี้เก้าเดือนหาไม่เจอแต่ฉันมาท้องอีกเอากลายเป็นท้องที่สอง สามเดือนอีกเธอก็เถียงไปว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อหมอเนี่ยเป็นคนนัดมาคลอดเองแล้วตอนนี้ลูกชายหายไปไหนทางเจ้าหน้าที่ไม่มีคำตอบโดยเจ้าหน้าที่ยืนกรานเพียงว่าไม่พบประวัติการฝากครรภ์ของเธอเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้เธอและสามีทั้งงงทั้งช็อกและก็เสียและก็เสียใจว่าลูกชายที่อุ้มท้องมากว่าเก้าเดือนหายไปจากท้องได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมลองฟังเสียงเธอครับ
บอกว่ามันเป็นของเรื่องอดีตคือให้มันเป็นเรื่องอดีตไปแม่ก็ตั้งใจปัจจุบันกับลูกในท้อง กับลูกในท้อง
กระดาษกระดาษทิชชู่ไม่ไม่ไม่ เอาไว้เชียงเออ
ก็เหมือนว่าให้เรา เรื่องเก่าที่ลูกในท้องหายไปให้เป็นเรื่องอดีตที่หมอพูดนะวันนั้นวันที่สามสิบเอ็ด ถามหน่อย ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็จะไม่รู้ก็หนูขอขอความเป็นธรรมหนูขอเอกสารที่หนูรักษาทั้งหมดคืนแล้วหนูอยากจะรู้ว่าที่หนูตัวท้องมาลูกหนูหายไปไหน
อืม แค่นั้น
ค่ะ
อืม ก็หลายคนบอก
อันนี้ก็
หมอบอกว่ามันเป็นของเรื่องอดีตคือให้มันเป็นเรื่อง
โหไม่เคยได้ยินน่ะ
โอ้
อดีตไป
ท้องมาเก้า
อ๋อ
แม่
เดือนลูกหายไปเลย
ผมผมก็ไม่เคยได้ยิน
กับลูกในท้อง
ใช่ไม่เคยได้ยินแล้ววันนี้ก็ก็ก็สนใจข่าวนี้นะก็เลยแบบอ่ะตามเรื่องใหญ่รายวันเลยเพราะว่าทุกฝ่ายมาคุยกันในเรื่องใหญ่รายวันของเรา
อืม วันนี้แขกเยอะจริงๆล่ะค่ะเพราะว่าอยากจะให้มันเคลียร์ให้มันชัดแล้วก็ช่วยคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้คุณออฟชัยนนท์คุยกับหลายท่านเลยเรื่องใหญ่รายวันเนี่ยแน่นอนต้องเชิญคุณแม่มาคุยด้วยกันนะคะสามีฝั่งโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็หน่วยงานที่จะมาช่วยเหลือกันทีนี้อย่างนี้ค่ะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ทางโรงพยาบาลเขาเปิดเอกสารหลักฐานเวชระเบียนระบุว่าคุณแม่ที่มาร้องเรียนเนี่ยนะคะนับตั้งแต่ปีหกเจ็ดเป็นต้นมาได้มาทำการรักษาที่โรงพยาบาลทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งก็คือไปจริงนะคะ
ครับ อ่ะ
แต่ทั้งหมดเลยอะค่ะเป็นการรักษาอาการเจ็บป่วยทั่วๆไปไม่เคยมีการไปตรวจที่แผนกสูตินารีเวชแต่อย่างใด
หมายความว่าถ้าพูดง่ายๆคือไม่ได้ฝากครรภ์
ใช่ไม่ได้ไปสูตินรีเวชแต่คุณแม่เอาบัตรคิวมาให้ดูตอนก่อนหน้านี้เป็นบัตรคิวที่บอกว่าเป็นเหมือนแผนกสูติอะ
ก็นั่นไง เอาละไม่ตรงกัน
คลินิกฝากครรภ์อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นคลินิกฝากครรภ์
เอออันนี้เริ่มไม่ตรงกันแล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าทีนี้เอาฝั่งโรงพยาบาลก่อนเขาบอกไม่มีนะทางสูตินรีเวชยี่สิบมกราคมหกแปดก็เพียงมาขอตรวจครรภ์แต่ก็ไม่ได้รอฟังผล มาตรวจแล้วไปเลย ต
อ๋อ่
อมา สามสิบ มกราคมจึงพบว่าตั้งครรภ์ได้ประมาณ สาม เดือนค่ะ
ครับ
หนึ่ง กุมภาพันธ์คุณแม่มารักษาที่โรงพยาบาลอีก แต่มานอกเวลาทำการ บอกว่าหายใจไม่ออก อาเจียน เจ็บท้อง มีเลือดออกใกล้คลอด เจ้าหน้าที่เลยพาไปอัลตราซาวด์ดูนะคะ ก็พบว่าคุณแม่เนี่ยตั้งท้องเพียงแค่ สิบสาม สัปดาห์ ไม่ใช่ท้องใกล้คลอด เก้า เดือน อย่างที่คุณแม่เข้าใจแต่อย่างใด ฟังเสียงทางโรงพยาบาลค่ะ
แรกเนี่ยไม่ได้มีในส่วนที่ว่าจะบอกว่า
ตั้ง
มาด้วยอาการตั้งครรภ์เลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เคยตรวจเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เลยเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับ ครั้งที่ สิบสอง วันที่ ยี่สิบ มกราครับ คนไข้มาด้วยว่าก็ขอตรวจทางปัสสาวะว่าสงสัยจะตั้งครรภ์เพราะว่าขาดประจำเดือนมาแล้ว สอง เดือน
ครับ
นะครับ วันนั้นก็ได้ตรวจปัสสาวะคนไข้ให้ แต่ก็คนไข้ไม่ได้รอฟังผลนะครับ มาฟังผลวันที่ สามสิบ มกรา
สามสิบมกราอ่าหกแปด
นะครับก็ได้แจ้งผลไปว่าตั้งครรภ์เบื้องต้นจากอัลตราซาวด์อายุครรภ์ให้ก็ที่สิบสาม
ครับ
สัปดาห์ครับ
ก็คือประมาณสามเดือน
สิบสาม สัปดาห์ใช่ครับ เด็กที่ใกล้คลอดนะไม่มีนะ มีแต่เด็กที่เห็นเนี่ยสิบสาม สัปดาห์
ครับ
อืม
วันนี้คนที่ดูรายการอยู่ก็เกิดความงงความเอ๊ะ แล้วก็ข้อสงสัยหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าอย่างคุณออฟถามว่าโกหกหรือเปล่า
ค่ะ อืม ๆ
ทั้งสามีภรรยาคู่นี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้โกหก
ค่ะ
อ้าวจำคุณหมอได้ไหมเวลาไปฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอคนไหนตรวจจำคุณหมอไม่ได้ แต่เธอยืนยันว่าเธอไปแล้วเธอไม่ได้โกหก
อืม ค่ะ
ทีนี้ข้อมูลต่างๆมันไม่ตรงกันแล้วเอาไงดีคุณผู้ชมปรากฏว่าวันนี้อ้าวคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านมาในรายการด้วยท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ใครผิดใครถูกไม่รู้ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งโดยเฉพาะอะไรเวชระเบียนครับประวัติการรักษาสมุดฝากครรภ์ของคุณแม่รวมไปถึงกล้องวงจรปิดช่วงเกิดเหตุเพื่อยืนยันว่าเธอมาฝากครรภ์จริงๆหรือไม่ได้ฝากครรภ์หรือมาแล้วไม่ได้ไปตรวจอันนี้มันก็มีหลายคนที่สงสัยกันมากนะครับคุณธนกิจย้ำว่ากรณีแบบนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จู่ๆลูกจะหายไปจากท้องของคนเป็นแม่เพราะมันไม่ได้มีการผ่าออกหรือว่าย่อยสลายไปได้เองแทบเป็นไปไม่ได้จริงๆที่แม่เด็กอายุครรภ์เจ็ดเดือนแล้วจะมีไข่
ค่ะ เออ
ตกมาแล้วก็ท้องซ้ำอีก เข้าใจไหมฮะคุณผู้ชมผมก็ยังผมฟังผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าในท้องมีครรภ์ของลูกหนึ่งคนอยู่
ค่ะ
แล้วจะท้องซ้อนขึ้นมาได้ยังไง
อืม
อันนี้แปลกตามหลักวิชาการทางการแพทย์นะครับอ่ะฟังเสียงคุณธนกฤษครับ
มันเป็นเรื่องที่แปลกอะเพราะว่า เมื่อกี้ผมถามแล้วอย่างที่ผมบอกผมถามเนี่ยคือ มันแทบจะไม่มีเลยที่ว่าอยู่ๆเด็กอยู่ในท้องเนี่ยมาแล้วอยู่ๆมันหายไปเนี่ยแล้วกลาย
เป็นไปไม่ได้
อืม
ไปเป็นมีเด็กคนใหม่ขึ้นมาแล้วเพิ่งจะ
สามเดือน
สามสัปดาห์
สามเดือน
ครับ
แล้วไอ้ที่เหลือที่ก่อนหน้านี้
ไปไหน
ไปไหนคือก็บอกที่ก่อนหายมันไม่ได้หายจากโรงพยาบาลทำหาย
ซึ่งจริงๆอ่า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 
แต่มันหายจากหายจากในตัวเนี่ยในตัวเขาเนี่ยคือหายไปได้ยังไงถ้าเกิดว่าคลอดมาแล้วลูกหายอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจได้ว่า
หายไปได้ยังไง อ่าอ่า
โรงพยาบาลต้องเป็นคนรับผิดชอบ
อ่าสลับหรืออะไรอ่า
แต่ว่า เออมันเกิดขึ้นที่ยังอยู่ในในท้องเขาไง
อืม
ใช่ไหมแล้วเกินมาอย่างที่ที่ คุณเอกภพเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับครับ
ก็ก็น่าก็น่าที่จะต้องมาไขเรื่องนี้หน่อย
โอเค
ก็ดีก็ขอให้ให้ให้ผมได้ตรวจสอบหน่อย
โอเค
อ่ะทีนี้วันนี้ทางรายการก็พูดคุยกับทุกฝ่ายกันนานเลยนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปนะเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยนัดพูดคุยทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งหกกุมภาพันธ์นี้ค่ะก็จะมีการลงพื้นที่เอาไปไปดูเวชระเบียนอีกครั้งหนึ่งประวัติการรักษาเอาให้ชัดเลยนะคะว่าปมอลเวงทารกในครรภ์เก้าเดือนหายไปได้อย่างไรและเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ